รับชมกันต่อครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวไปดูโชคนำโชคกัน มาดูพ่อพันธุ์ชั้นดี คุณ <laughs> โอ้ยไม่ยอม หวงหวงหวง <laughs> หวงเลยนะ ของอย่าของกับมี่นะครับ นี่ครับเบิ่งพ่อพันธุ์ชั้นดี
นั่น เอา
นำโชคนี่ครับ
เดี๋ยวละเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้โชคขึ้นมาละ
<laughs> ฟังสุภาพยังหวงอยู่เลยครับนี่ คุณหอมเอาจนเหมือนเลยพี่ <laughs> หอมเหมือนแล้ว หวงอีหลี นี่นะครับไอ้พ่อพันธุ์ที่สิทับ ไอ้พังสุภาพนะครับ เปลี่ยนว่านิสัยดีว่าซั่น นะครับ พ่อพันธุ์ชั้นดี ขุนแผนนุขุนแผนสุรินทร์ แต่รู้สึกว่าจะผอมหน่อยนึงนะพี่เนาะ โดนฝนไปมารู้สึกว่าจะ
ไปนอนได้ไงล่ะ
เออ ผอมนะครับเบิ่ง มองดีๆก็จะเหมือน มื้อนั้นผมมาเหมือนพังนะครับแต่มื้อนี้ รู้สึกว่าจะสูงเหลือเกินนะครับ สีดอสีดอนำโชค นี่แหละครับเอาเวลามาทับกับแบ่งให้ตัวผู้แน่ตัวแม่ ด้วยนะครับ ไว้พี่น้อง เบิ่งกัน
งามสร้างง่ายงาม
ชัดๆ
ออกมามีแต่ง่าได้น่าล่ะ
บ่
ครับออกมาหลังๆมีแต่ง่าเลย
เออไอ บ่จำเป็นเสมอไปเนาะพี่
ครับผม
ที่สิว่าพอเป็นสีดอสีใดไอ สีใดอันนี้
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ง่าออกมาหลายตัวแล้วนาย
บ่
ครับ ออกมาหลังมีแต่ง่าเลยอ่อยต่อยเลย
อ๋อนี่ครับบ่เสม
แต่สร้างงามน้ำตัวนี้
บ่เสมอบ่เสมอไปนะครับ พ่อพันธุ์บ่เกี่ยวนะครับว่าสิเป็นสีดอหรืองา นะครับ
แล้วก็มาเล่นโซน้ำไม้เบื้องวันน่ะเบื้องรักเขา
ก็ปลูกเอ้ยผูกยาวอีกต่างหากเลยเนาะ
ครับผูเหงาอีกต่างหากอีกเอา
เออเบิ่งสังเกตโซ่ครับ
สูงก็ได้นาย
สูงผมเนี่ยหมู่บ้านหมู่บ้านก่อนผมว่าอุ้ย สร้างเทืองนี่คือโตแม่ไปมาอู้เบิ่งนี่สูงนะครับนี่ เพราะว่ามื้อนี้เหมือนกับไอ้คนละตัวกันไปเลยนะครับ หุ่นดี สูงใหญ่ ลูกเขานี่ประมาณจักเชือกเหรอพี่
ยังล่ะ
ลูกเขากี่ตัวเหรอครับ
ลูกนี่เกือบพอยี่สิบตัวแล้วได้นี่
ไอ้ที่จำได้มีตัวไหนนะครับ
เอ่อมีอรไทย
อรไทย
ครับ
แล้วก็
ที่เดือน
เดือน
เดือนเดือนของอ่าพี่ของบัวอ่า
ดาว
เออพี่ดาว
อ๋อ
หลายตัวอยู่ไหนล่ะหลายตัวอยู่
บ่
ครับ
นี่ครับ พามารับชม
ผมมีแต่ลูกดีๆทั้งนั้นเลยงามๆทั้งนั้นเลย
อืม หุ่นเขาหุ่นเขาดีจังเลยน้องเบิ้งอ่ะ
หุ่นงาม
เออเบิ้งนะครับ
หน้าตาก็งามใบหูก็ใหญ่
เบิ้ง หุ่นสวย
ตรงตามสัญลักษณ์เลย
แต่ นี่นี่แน่เบิ้งก็คืออยากสิผอมหน่อยนึงอะ
ครับนั่นแหละ
ถ้าปล่อยให้สมบูรณ์หน่อยนึงนะผมว่าโอ้โห หางก็สวยนั่นน่ะเป็นภูมิเลยนะ
เออ หางคือแม่เขาเนาะนายเนาะ
ฮะ เบิ้งเป็นภูมิเลยนะครับ ส่วนสุภาพเมื่อกี้นะครับหิวแห้งหิวแล่นน้องผีแล้วครับ หอบของเขา <laughs> ย่านบ่ได้กินสุภาพ
เออ
<laughs> หอบของมานี่เลยนะครับ
ของเขาเด้
เออของเขาเขาหวงเขาหวงเขาก็ตามมานี่เลย
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ฝั่งนู้นก็มีนะครับมือฝั่งนู้นเมื่อกี้ผมก็ให้เขานะครับ
ได้โชคนี่ได้ยินรถซาเล้งกับอะไรที่ได้บัดนี้
บ่
ครับ ตามมาอย่างเดียวเลย
อืม ก็คือต้องได้ว่าซั่นเถาะ
ครับผม
นิสัยดีนะครับ
เขาต้องให้เขานะนายล่ะ
รอเขามาเบิ่งไกลๆกัน สีดอสีดอนำโชค ไอ้ตัวนั้นเนี่ยโชคชัย ที่มีง่า ชอบจำซับสนนะครับ
จำอะไรนอนได้นายล่ะ
แม่นอยู่ครับยุ่งหลาย แล้วก็ อยู่น้ำปลาน้ำเนาะ ทั้งหินทั้งหยังนะครับเต็ม บางโรงเขาก็บ่ได้มี ทุนสร้างโรงเสมอไปนะครับ
ยังมันก็มาใหม่นะ
อ๋อแม่นครับเพิ่นมาใหม่
มาจากภาคใต้บ่ได้เงินเดือนอีกต่างหากนี่
บ่
ครับ
จักโต
มาตามที่โต้ของของเพื่อนล่ะ
บ่
บ่ได้เงินเดือนเพิ่นว่า
เออ เอาแล้วคือได้เขามาอยู่นี่ครับ
อ๋อแบบเพิ่นเงินเดือนให้ได้นายล่ะ
บ่
ครับแต่เพิ่นมาจะมาสมัคร ก็ให้เงินเดือนเลย
อ๋อ พวกตะเหมือตะหยังกับพึ่งเขาว่าได้เด้เนาะแต่ก่อนขี่มาก็บ่เคยเห็นนะ
ครับ ครับ
เห็นแต่เห็นแต่เฮือนตะผุด
อืม
แต่ก่อนนะครับ
ครับ
พวกตะเหมือกับพึ่ง มาหลังๆนี่
เดี๋ยวนี้สมัยนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้สร้างตกงานหลาย
อู้ อู้เป็นรอยเนาะครับต้องทำใจ
แม่นสร้างตกงานก็หลายนำ
เป็นรอย ไปอยู่ทางอื่นบางเทื่อก็
สร้างนำบัดนี้สร้างนำใจดีนำ
เมืองเนาะ
จังหวะ ว่าได้นอนเต็มที่นะนายเออสุดยอดเลยสารตัวนี้งาม
ของ ของอันนี้ของตาอย่างนะตาที่เราไปเล่นอยู่เฮือน ไอ้ตานั่นประจำไหม
ตาได้ล่ะตาสมคิดไหม
ครับ
อืม
อยู่กับพวกตาผุดนี่แหละ
เออนั่นล่ะซุ่มเขาน่ะสามคนเขา
ครับ สามคนสิมีตากระสมคิดแล้วก็ ตาเหมือแล้วก็ตาตาอย่างอีกคนหนึ่งอะ
ตา ตามือ ตาตาตัวนี้บ่
ครับ
ตาโสด
เออตาสอดไอ้ที่
แม่โสด อืม
ทั้งหนวดทั้งเข้า
นั่นแหละ
งอกหมดแล้ว แล้วเฒ่าเติมแล้ว
เคยเห็นไผดอกเขานั่น
อืม แล้วเขาไปเล่นนั่นประจำแหละผมเห็น
ครับนั่นล่ะ
เราก็เคยบอกให้ผมมาถ่ายผมก็
อืม
ว่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นว่าซั่น
นี่แหละคุณคุณแผนคุณแผน
อืม
คุณแผนสุรินทร์คุณสุรินทร์
สูงสูงเนาะเพราะเขามาไกลสูงเบิ่งอู้ถ้าถ้าได้นอนเต็มที่เนาะผมว่า
สั่งแล้ว ครับสูง โอ้อ้วนตับไงบึกเลยง่ายล่ะ
เออ อ้วนใหญ่เบิ่ง
งามกับงาน้ำตามตัวนี้ งาปลาโปน้ำ
บ่ได้ เตี้ยๆนะครับเบิ่งพู้น
อืม
เกือบสามเมตรพู้นล่ะ
แม่นแล้ว งาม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 
อืมขนาดขนาดยืนหม้องต่ำๆนะ
ครับงามงามได้งามเป็นงาม
อืม
ไอ้หูก็ใหญ่
เนาะหน้าใหญ่
เออเบิ่งอันนั้น
เออนี่ข้อข้อตั้นแบบสิเองเขาว่าเป็นสร้างไอ้นี่
ครับ
เป็นสร้างศึก
ก็อีหลีแล้ว
ศึกสร้างแนวหน้า
เออ
สร้างออกรบผมเคยศึกษา
แม่นอีหลีแล้วนั่น
สร้างข้อตั้นนะครับ
ครับ
สังเกตเลยนะ
อืม
ข้อตั้นแบบตั้นกับไอ้หัวไหล่นะครับ
ครับ สั่งสั่งลูกคอก
บ่
ครับสั่งลูกคอกตัวนี้
อืม
เลี้ยงมาแต่น้อยเจ้าของเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อย
อืม
นั่นก็แม่เขานั่นแอนนาแม่เขา
อ๋อนั่นแม่เขาบ่
ครับนั่นแหละแม่เขา
แม่เขาอันนี้ตัวนี้ประมาณกี่ปีนี่พี่
อายุประมาณ เกือบพอยี่สิบแล้วบ่นายเดี๋ยวนี้พี่ก็บ่ฮู้กันนั่นแหละ
บ่ทันอันนี้นะ อ๋อประมาณยี่สิบรุ่นๆแสดงว่าอายุทันหลายเนาะ
ยี่สิบ อืม ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้สบายเลย
อืมตอนนั้นก็พ่อพันธุ์คือกันนั่นลูกเขาตัวนี้น่ะนี่ลูกน้ำโชค ตัวนั้นก็ลูกน้ำโชคกันได้นายนั่น
อ๋อ อ๋อ
ครับตอนนั้นพ่อพันธุ์ตอนนั้นหน้าตาคือแม่ออกออกไปทางแม่เลย ตามเพิ่นนั่น
เบิ่งสายตาเขาก็มีอันนี้เลยเนาะ
อืม
แต่เขาก็บ่อันนี้ นี่ครับขุนแผนสุรินทร์ขุนแผนสุรินทร์ สีดอนำโชค มองมองผมตลอดเลย มองกล่องไงครับบ่เคยเห็น ผมว่านะ ไอ้มองที่ผมถือกล่องนี่แหละ ขนาย สีดอสีดอ อยู่นี่ก็สิมีสามเชือกนะครับแต่สุภาพนี่ล่อทับเอามาล่อทับตัวนั้นกับแม่แอนนาที่อยู่ฝั่งนู้น นี่เบิ่งสุภาพ พอกินไปคืออ้วนขึ้นเลย
ครับ
พอกินไปคืออ้วนขึ้นเยอะ
เออ
นี่ครับ เมื่อกี้นู่น ผมหายอยู่ทางนู่น
อ่า
หวงของแลนมาทางผีเลยเขาดึงลงจากรถ
ว่าเรื่องกินระดับหนึ่ง
แม่นครับ เดี๋ยวหลังสิฮอ
เขาเลย
เดี๋ยวหลังสิฮอข้าวเหนียวฝากเด้อ
ว่าเดี๋ยวว่าได้ยินรถซาเล้งมาหรือรถปิกอัพเขามาปั๊บ
บ่
แลไปปุ่นแล้วปั๊บ
อืม
บ่บ่สนใจตัวผู้ ของกินมาก่อน มาฝาก
สุดยอดสุดยอดสุภาพ
เบื้องขอบตาเขาคือคือถ่ายแบบตาแก้วเนาะ
แม่นอยู่เออเออ คือขอบแม่นอยู่
เบื้องวัน
คือขอบตาแก้ว
เบื้องวันนั้น ใกล้ๆวะน่ะ
ไหนไหนพี่
สองข้างเลย
เออเออคือหมดเนาะ
อ่าเบื้องวันนั้นเอาละฮะลูกฮะเออนี่เบื้องวันนั้น
เออว่ะ
นี่เออฮะ นั่น
อืมเออเออเออเนาะ
ทั้งสองข้างเลย เออนั่นแหละเออ
เออสวยงามดีอ่ะ เอ
มันไปทางเขาเลย
<laughs> จักเด้อ โอ้แต่
ว่าคัดไปคัดมาตามออกเชือก
อืมแต่สวยดี โอเคครับผมมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมอีกหนึ่งเชือก อยู่ไอ้ติดกับ ทางสุภาพที่เชี่ยวมาทับนั่นก็คือ ขุนแผนแห่งสุรินทร์นะครับ สีดอนำโชคหุ่นดีหุ่นสูงนะครับนะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าจะ อดหลับอดนอนเพราะว่ายุ่งหลายนะครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมมาเห็นกันเต็มๆนะครับ สำหรับ เชือกที่สิเอามาทับนะครับ พามารับชมเบิ่งบรรยากาศหม่องเขาอยู่นะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับพ่อพี่น้อง หากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe มีอันใดสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์บางเทื่ออาจตอบได้บ่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม